เรื่อง ทำบุญทำกุศลทำความดีแล้วหวังผลได้ไหมหรือไม่ต้องหวังผล ผลที่ได้รับเหมือนกันไหมกับการหวังหรือไม่หวังอะไร
ภูมิชะ ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม เป็นผู้ที่มีความเห็นถูกต้อง มีความมุ่งหมายถูกต้อง มีการพูดจาถูกต้อง มีการทำงานถูกต้อง มีการดำรงชีพถูกต้อง มีความพยายามถูกต้อง มีความระลึกถูกต้อง มีความตั้งจิตมั่นไว้อย่างถูกต้อง ชนเหล่านั้นถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังผล ก็ต้องได้รับผล ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่หวังผล ก็ต้องได้รับผล ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งโดยหวังผลและไม่หวังผล ก็ต้องได้รับผล ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังผลก็มิใช่ ไม่หวังผลก็มิใช่ ก็ยังต้องได้รับผล ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุแห่งการได้รับผลนั้นเป็นสิ่งที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ทำแล้วโดยรากเหง้า ภูมิชะ เช่นเดียวกับบุรุษผู้ต้องการน้ำมันเสาะหาน้ำมันเที่ยวแสวงหาน้ำมันอยู่ เขาเกลี่ยเยื่อเมล็ดงาลงในรางประพรมด้วยน้ำและคั้นเรื่อยไป แม้บุรุษนั้นทำความหวังทำความไม่หวังทั้งทำความหวังและความไม่หวังทั้งทำความหวังก็หาไม่ได้ความไม่หวังก็หาไม่ได้ก็ตาม เมื่อเขาเกลี่ยเยื่อเมล็ดงาลงในรางประพรมด้วยน้ำแล้วคั้นอยู่เรื่อยไป บุรุษนั้นก็ต้องได้น้ำมันอยู่เองข้อนี้เพราะเหตุไรเพราะเหตุแห่งการได้น้ำมันนั้นเป็นสิ่งที่บุรุษนั้นได้ทำแล้วโดยลึกซึ้งแยบคายฉันใดก็ฉันนั้น
จากนั้นทรงอุปมาทำนองเดียวกันนี้อีก3ข้อคือบุรุษผู้ต้องการน้ำนม รีดน้ำนม จากนมแม่โคลูกอ่อน บุรุษผู้ต้องการเนยปั่นเนยจากนมที่หมักเป็นเยื่อแล้ว บุรุษผู้ต้องการไฟสีไฟจากไม้แห้ง ก็ย่อมได้ผลตามที่ตนต้องการ แม้จะทำความหวังหรือความไม่หวังก็ตาม ผลนั้นๆก็ย่อมมีให้เองเพราะได้มีการกระทำที่ถูกต้องลงไปแล้ว